ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสลีพิรติธพร
อยู่ออก
อ3/5
นี้มาทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
น้ำ แก้ว กระดาษ
กระดาษเอาเริ่มเทน้ำได้เลยค่ะ จะเทน้ำนะคะ ค่อยๆเทนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวมันจะหก
ให้พอดีขอบแก้วเลย อย่าล้นนะ พอดีพอดี ช้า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 ๆใกล้จะเต็ม อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
พอแล้ว
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
พอแล้ว
อีกนิดนึงลูก ไม่ได้
พอแล้ว
เขายกไม่ไหวละ โอเคอะ
มาเดี๋ยวพ่อเท นิดเดียว นิดเดียว
ต่อไปทำขั้นตอนต่อไปอะ
เออทำนั้นแหละ
โอ้ยยากตรงนี้แหละ ตรงที่ความนี่แหละ ยากตรงนี้แหละให้พ่อช่วยก่อนให้พ่อช่วย
มันต้อง
ไม่
อ่ะ จับแก้ว
จับแก้วจับกระดาษ
ยก
หนัก มันล้น
มันไม่ได้ไงเพราะว่า พร้อมยัง อ่ะจับ
จะมาดูกันนะ
พร้อมยัง
หกหรือเปล่าเต้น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 กะทิถือคนเดียวเลยลูก
หนึ่งสองสาม เออกลับสองมือ
โอ้โหเป็นไง เป็นไงกะทิ เป็นไงหนักไหมลูก
โอ้โห เป็นไงคะ การทดลองนี้
โอเคไหมสำเร็จไหมคะ
เอาไป3ผ่านเลยครับ
สำเร็จไหมคะ
โอเค อ่ะกลับดิกลับด้านดิ
กลับได้ไหมเฮ้ยหก
กลับกระดาษด้วย